ดีค่ะ JK โนนำเสนอ บ้านในราคาสุดคุ้มให้ท่านได้รับชมกันนะคะ เนื่องจากเจ้าของเดิมได้ทำการปรับลดราคาค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวมือสองเนื้อที่ขนาด 105 ตารางวา ปรับลดราคาเหลือเพียง 1,800,000 บาทเท่านั้นนะคะ รั้วรอบขอบชิดมีเพื่อนบ้าน หน้าบ้านเป็นทางสาธารณประโยชน์ค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ หลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีที่จอดรถ มีพื้นที่บริเวณเหลือๆหน้าบ้านนะคะ สามารถปลูกต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ผล หรือต่อเติมเพิ่มได้สบาย หรือจะนำศาลามาไว้นั่งเล่นรับลมหน้าบ้านก็ได้นะคะทุกท่าน ปรับลดราคามาพิเศษกันแล้วนะคะทำเลดีๆด้วยค่ะ อยู่ใกล้แมคโคร อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย อยู่ใกล้วิทยาลัยพละ และนอกจากนี้ทางด้านเจ้าของเดิมยังแถมเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมนะคะ ฟรีค่าโอนค่ะในราคา 1,800,000 บาทเท่านั้น บ้านพร้อมที่ดินตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมบ้านนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงตาม ID Line ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนใส่ ID Line ผู้ขายไว้ให้ท่านเป็นช่องทางการติดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ใต้คลิปนี้สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ